พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่เก้า กาเมสุมิจฉาจารตอนที่หนึ่ง
อืมตรงนี้อีกหน่อย
นี่ใครนะท่าทางแปลกๆชอบกล
นี่พราวเพื่อนร่วมห้องของข้าเองพราวชอบมองหน้าสวยๆของตัวเองมากขนาดที่ว่าเห็นใครถ่ายรูปต้องเข้าไปแทรกกลางถ่ายด้วยตลอดทุกรูปต้องมีพราวคนอื่นรู้สึกยังไงพราวไม่สนขอให้ได้ดูหน้าตัวเองเยอะๆก็พอเวลาอยู่ในที่เงียบๆพราวก็เป็นตัวทำลายความสงบชอบเปิดเพลงเสียงดังลั่นจนเพื่อนๆหูแทบแตก ในชมรมทำน้ำหอมพราวก็อยากได้กลิ่นแปลกกว่าคนอื่นเลยทำน้ำหอมกลิ่นทุเรียนพันปีฉีดจนเหม็นไปทั่วโรงเรียนเลยโอ้ยจะเป็นลม ยังไม่พอพราวยังชอบกินเผ็ดแบบไม่เกรงใจกระเพาะตัวเองกินคนเดียวไม่พอต้องบังคับคนอื่นกินเผ็ดตามด้วยความสุขของพราวคือได้เห็นเพื่อนๆเผ็ดจนลิ้นห้อย ที่เลวร้ายที่สุดคือพราวหลงไหลความนุ่มของขนนกกอกกิล่ามากสั่งผลิตของทุกอย่างจากขนนกกอกกิล่าทั้งหมดไม่อยากจะคิดว่านกกอกกิล่าต้องหนาวตายไปกี่ตัวเพื่อความสุขของพราว
โห นี่หลงทั้งรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ครบกามคุณห้าเลยแฮะ
เพราะแบบนี้เจ้าถึงต้องซ่อนเจ้ากอกกีล่าสินะ
อืม เจ้ากอกกิ
แหม อยากได้หมวกขนนกใหม่จังเลย ถ้ามีก๊อกกิล่าอยู่แถวนี้ก็คงจะดีนะ ไหนลองดูหน่อยดีกว่า เจ้าก๊อกกิล่า ออกมานี่สิ นี่ไง ถั่วของโปรดของเจ้า
มาแย่แล้ว
อ่ะฮะสำเร็จ เจ้าก๊อกกิล่ามาให้ข้าจับซะดีๆ
อย่านะ คืนก๊อกกีล่าของข้ามาเดี๋ยวนี้นะ
แหม
เอาคืนมา
ตัวยังเล็กไปนิดนึงรอให้โตอีกสักหน่อยข้าจะถอนขนเจ้ามาทำหมวกใบใหม่
เอาคืนมา ของข้านะ เอามา
ขน
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้าก๊อกกีล่ากี่พันตัวก็ทำให้เจ้าสวยขึ้นไม่ได้หรอก ถ้าจิตใจของเจ้ายังมืดดำแบบนี้
ของข้าคืนมานะ
หืม
เฮ้ย เดี๋ยวก็มีเรื่องหรอกศิลา
ไม่ทันแล้วมั้ง
เจ้าเด็กนั่นไร้รสนิยมสิ้นดีมองไม่เห็นความงามของเจ้า อย่าปล่อยมันไว้สั่งสอนมันซะ
น้อย เจ้าเป็นใครบังอาจมาพูดกับข้าแบบนี้
ศิลา ข้าเห็นเงาปีศาจในตัวคนคนนี้ แต่ยังเห็นไม่ค่อยชัดว่าปีศาจอะไร
มิน่าล่ะนิสัยดูแปลกๆ
แย่แล้วแย่แล้วครูใหญ่มา
อย่าให้ข้าเจอเจ้าอีกนะไม่งั้นแล้วก็เจ้าเละแน่
ของข้านั่นมันของข้านะ พราวอย่าทำร้ายมันนะเอากอกีฬาของข้าคืนมา
ไหนล่ะครูใหญ่ไม่เห็นมีใครเลย
ข้าก็พูดไปงั้นแหละไม่งั้นพราวไม่ยอมจบแน่
พวกเจ้าสองคนเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ฮะ
หวา มาจริงๆด้วย
เออเออพวกเรามาจาก
คือว่าสองคนนี้อยากมาเรียนที่โรงเรียนนี้ด้วยนะเจ้าค่ะรองครูใหญ่
อ๋อถ้าอยากเรียน ก็ควรจะรายงานตัวกับครูใหญ่ก่อนนะ
ฮะ นี่เหรอครูใหญ่ ข้านึกว่าท่านคือครูใหญ่ซะอีก
ใช่ ข้าคืออาโป ครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ ถ้าหากว่าเจ้าอยากเข้าเรียนที่นี่ ตอบคำถามข้ามา ว่าทำไมข้าจะต้องรับเจ้าเข้าเรียนที่นี่ด้วย
ข้ารู้สึกว่าที่นี่กำลังมีปัญหาและข้าอยากช่วยแก้ไขถึงครูใหญ่ไม่รับข้าก็จะอยู่แก้ปัญหาที่นี่อยู่ดี
ข้าก็เหมือนกัน ข้าต้องอยู่กับศิลา ช่วยศิลาแก้ปัญหาให้สำเร็จ
เป็นคำตอบที่เด็ดเดี่ยวมาก ข้าชอบนะ เอาละ เจ้าสองคนอยู่ที่นี่ได้ กัน อย่าลืมพิธีรับน้องใหม่ด้วยนะ
ได้เลยเจ้าค่ะครูใหญ่
พิธีรับน้องใหม่คืออะไรอะ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
เด็กคนนั้นบอกว่าโรงเรียนของเรามีปัญหา ท่านรู้ไหมว่าปัญหาคืออะไร
เออข้าก็ไม่รู้เหมือนกันครูใหญ่
กวาด ถู ดู ใจเมื่อยเราไม่เมื่อยเหนื่อยเราไม่เหนื่อยกวาดถูดูใจไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเย้
มาพวกเราเตรียมพร้อมทำความสะอาดเพื่อเก็บกวาดหัวใจ มาพวกเราเตรียมกวาดถูดกิเลสของไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไป
โอ้ ย
กวาดถูดูใจส่องให้เห็นความลับข้างใน สิ่งดีมากมายมันทำเพิ่มให้ล้นหัวใจ สิ่งไหน
โอ้ยเนี่ยเหรอพิธีรับน้อง
ที่แท้ก็ให้มาถูพื้นนี่เอง เหนื่อยจะเป็นลม
<laughs> เก่งมากเจ้าสองคนผ่านพิธีรับน้องเป็นนักเรียนของโรงเรียนเราแล้วไปเรียนกันเถอะครูพินฟ้ามาแล้ว
เอากันรอด้วย
เอาล่ะได้เวลาเริ่มบทเรียนกันแล้วทุกคนรู้ไหมว่ากามคุณห้าคืออะไร
ขอตอบขอรับกามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าชอบใจน่าพอใจทั้งหลายขอรับ
เก่งมากจ้านักเรียนใหม่ปรบมือให้เพื่อนหน่อยทุกคน
เย้เย้เย้ ฉลาดเหมือนกันนี่เจ้าปัน
แม่เพิ่งรู้หรือไง
เมื่อไหร่ที่เราเกิดความรักความชอบใจในรูปที่ตาเห็นเสียงที่หูได้ยินกลิ่นที่จมูกได้สูดดมรสที่ลิ้นได้รับรู้สัมผัสสิ่งต่างๆทางกายก็จะเกิดกามคุณห้าขึ้นถ้าความรักความชอบนั้นอยู่ในความพอดีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหลงไหลมากไปจนเบียดเบียนล่วงเกินสิทธิผู้อื่นทางตาหูจมูกลิ้นกายแบบนี้ไม่ควรทำ อืมกลิ่นอะไรฉุนๆใครฉีดน้ำหอมมาเรียนเนี่ย
น้ำหอมกลิ่นทุเรียนพันปีสูตรใหม่ของพราวเองเจ้าค่ะ หอมหอมใช่ไหมทุกคน
สำหรับเจ้าอาจจะหอมแต่เพื่อนๆเขาไม่หอมด้วยนะพราวที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกรู้ไหม
โหย
อย่าไปฟัง เจ้าทำถูกแล้วชอบอะไรก็ทำอย่าคิดเยอะเดี๋ยวนอนไม่หลับเชื่อข้า
<laughs> ใช่ก็ข้าชอบแบบนี้อยากจะทำแบบนี้ข้าไม่ผิด <laughs>
ดีใจจังที่มีเจ้าสองคนมาเรียนด้วยข้าหายเหงาไปเยอะเลย
แต่คนที่ไม่ดีใจเอาซะเลยคงเป็นพราว
ช่างพราวเถอะมาคิดหาทางช่วยเจ้ากอกกิล่าของน้อยหนากันต่อดีกว่า
ถ้าจะยากนะพราวไม่ยอมอยู่หาเจ้ากอกกิล่าอะไรนั่นเลย
ไม่ต้องห่วงข้าคิดแผนไว้แล้วแต่ตอนนี้พวกเจ้าเอานี่ไปหนีบจมูกไว้ก่อน นี่อันนี้ <laughs> หนีบเครื่องนี้แล้วจะไม่เหม็นกลิ่นน้ำหอมของพราวอีกเลยข้าประดิษฐ์เองนะเก่งใช่ไหมล่ะ
จริงด้วยตอนนี้ข้าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แม้แต่กลิ่นอาหาร
สุดยอดเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเจ้าเป็นนักประดิษฐ์ด้วย
นี่ยังธรรมดานะข้าประดิษฐ์ไว้อีกเยอะ
อืม
หิวข้าวจังเลย
ไหนดูสิ อ่ะอ่ะได้เวลาปรุงบะหมี่เผ็ดระเบิดสูตรพราวแล้ว ข้าชอบเผ็ดข้าชอบเผ็ดข้าชอบเผ็ดทุกคนต้องกินเผ็ดตามข้า
เอาเอาไปคนละชามอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เสร็จโก
ดีมากเจ้าชอบเผ็ด
ใส่เข้าไปเลย
คนอื่นก็ต้องชอบเผ็ดด้วยใส่เข้าไปอีกข้าสะใจยิ่งเผ็ดยิ่งแสบปากข้ายิ่งเบิกบานใจ
แย่แล้วพราวถูกปีศาจครอบงำจิตใจอยู่จะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรต่อจากนี้หรือไม่โปรดติดตาม
คำทำคำไทย เจ้าปันวันนี้ไม่มีอะไรมาถามข้าอีกหรอ
ขอมาข้าจัดให้ข้อไหนอยู่ในกามคุณห้าของเจ้าปันข้อหนึ่งซาลาเปาข้อสองไข่ต้มข้อสามมันเผา
ก็ต้องข้อหนึ่งซาลาเปาอยู่แล้วเพราะว่ากามคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่ารักใคร่พอใจทั้งหลายซาลาเปาคือของรักของชอบของเจ้าอย่างอื่นไม่ใช่
พิษ ขอให้เป็นของกินข้าชอบหมด
ไม่น่าพลาดเลย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปกันวางแผนล่อพราวเข้าไปในสวนหินเพื่อแย่งชิงนกก๊อกกิล่าคืนแต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ